ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่หายไปพักใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่การแข่งขันนะคะ ในฮีทที่ 17 นะคะ นักกีฬาที่นำอยู่ขณะนี้นะคะ ก็เป็นอาชิรวิทย์อักษรานนท์ค่ะนะคะตอนนี้เข้าสู่ช่วง 50 เมตรสุดท้ายแล้วนะคะ ตามมาด้วยจิรัตน์คีปริยัตินะคะ ก็นะคะสำหรับอาชิรวิทย์นะคะ หนีเดี่ยวมาคนเดียว นะคะ มาดูสถิติของน้องกันค่ะว่าน้องจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะคะณตอนนี้นะคะ และก็เข้าเส้นชัยมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับอาชิรวิทย์ค่ะ2นาที31.35 วินาทีนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยจิรัตน์นะคะ2นาที45.